ร้านปิงปองหลังสวนนิดหน่อยนะครับ ในช่วงโควิดก็จะโปรโมทใหม่นะครับ นี่สมาชิกหลักของเรามาแล้ว พี่ตาลของเรานั่นเองนะครับ เจ้าประจำร้านสุขอนันต์นะครับ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ โต๊ะเราเป็นยี่สิบห้ามิลนะครับ แต่ไม่มีแบรนด์เป็นเกรดนอกแต่ว่า อันนี้เป็นความภูมิใจ ได้ไม้ลายแชมป์ลาย ลายเซ็นแชมป์โลกมา ขอบร้านเราก็เป็นแบบประยุกต์นะครับ มีทาสีเป็นศิลปะบ้าง อ่า รูปนักกีฬาหลายๆคน ไม้ไว้ฝึกซ้อมเวลา เล่นเป็นเวลาไม่เกินเท่าไหร่ เครื่องแต่งกายมีกระจกนะครับ ตาข่ายเก็บ ลูกปิงปองจำนวนมาก หนึ่งร้อยลูก ฝั่งนี้ก็มีงานศิลปะเหมือนกันนะครับ มาในเวลาสองนาทีเราจะไปดูห้องน้ำกันแล้วกัน เออ พัดลม พัดลมผมมีแล้วนะครับ พัดลมผมมีแล้ว ไม่เกินสองนาทีห้องน้ำนะครับ ใช้งานได้นะครับ สะอาดมีน้ำยา สบู่เหลวนะครับ เข้าห้องน้ำได้ สุดท้ายครูหนุ่มคริสเตียนปิงปองยินดีต้อนรับนะครับ ปิงปองหลังสวน